ชีวประวัติคติธรรม และปฏิปทาของพระสุทธิธรรมรังสี คัมภีรเมธาจารย์ ท่านพ่อลีธรรมทโรเสนอ ตอนที่ห้าสิบเอ็ดเรื่องคำปราศัย เนื่องในวันทำบุญในคราวอาพาธ ท่านพ่อลีธรรมทโร ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า เวลาหายใจเข้า ลมภายใน จะต้องสะเทือนให้ทั่วถึงกันทั้งสามส่วนมีปอดหัวใจตับ กระเพาะอาหารลำไส้ซี่โครงกระดูกสันหลังเป็นต้น ถ้าไม่สะเทือนทั่วนั้นไม่ใช่ผลของสมาธิ ในหนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีธรรมทโร ได้บันทึกต่อไปอีกว่า ท่านพ่อลีได้กล่าวปราศัยที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าใจความว่า ข้าพเจ้าได้เริ่มป่วยเป็นโรคหัวใจโตผิดปกติ ทางนายแพทย์ ได้รับมาพยาบาลที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า มาบัดนี้ได้มีอาการดีขึ้นมากแล้ว โดยความเอาใจใส่ของนายแพทย์ใหญ่และรองผู้อำนวยการ ท่านเหล่านี้เป็นผู้มีอัธยาศัยดีมาก เช่น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม นายแพทย์ใหญ่ ก็ได้ทำบุญถวายทานเป็นเรื่องส่วนตัวของท่านเองเพื่อบรรเทาทุกข์ของผู้ป่วยถึงสี่ครั้ง มาปีนี้ จึงคิดริเริ่มทำบุญกุศลอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่หนึ่งมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ มีการตักบาตรพระหนึ่งร้อยแปดรูปทอดผ้าป่าหนึ่งร้อยแปดกอง ทอดผ้าขาวแม่ชีแปดคน มีเลี้ยงพระที่โรงพยาบาลสองโต๊ะและมีการเลี้ยงน้ำชากาแฟ ธุรกิจอันนี้เป็นการพร้อมใจกันในคณะศิษย์ และท่านที่เคารพนับถือเป็นผู้ประถม ได้บริจาคทรัพย์เพื่อบำเพ็ญกุศล ทรัพย์ที่บริจาคไปแล้วนั้น จัดเครื่องไทยทานเหลือเท่าใด จะได้มอบให้นายพลเรือตรีสนิทโปสะกฤษณะ นายแพทย์ใหญ่ทหารเรือ มอบไว้เป็นทุนบำรุงโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า แล้วจะได้อุทิศส่วนกุศลเป็นอนุสรณ์ ของพระอาจารย์ในคราวที่ป่วยเพื่อให้เป็นประโยชน์คนอื่นต่อไป ข้าพเจ้าขอแสดงมุทิตาจิตรับการอนุโมทนาจากท่านทั้งหลาย ที่ได้มาบำเพ็ญกุศลครั้งนี้ ด้วยความปีติปราโมทย์และอิ่มใจ ความดีเช่นนี้เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายควรทำ จึงขอปราศัยให้โอวาทเป็นธรรมานุปฏิบัติสืบต่อไป ขอท่านทั้งหลาย จงตั้งอยู่ในวัตถุสี่ประการ จะได้เป็นอาหารรสซึมซาบอาบถึงใจ หนึ่ง จาคะ ให้เสียสละบริจาคของของตนแก่บุคคลอื่นให้มีความสุขโดยศีลธรรม กำลังทรัพย์หรือกำลังใจช่วยกันไปจนสุดความสามารถให้สละสิ่งที่เป็นเวรเกี่ยวข้องกัน ไม่ให้ถือจองเวรกันและกันให้อภัยโทษแก่กันคนชนิดนี้เรียกว่าไม่มีเวรไม่มีภัย ทางพระท่านเรียกว่าให้อภัยกัน สอง การช่วยเหลือ ได้แก่การช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากในสมัยที่ควรและในบุคคลที่ควรเช่นสมัยเกิดไฟไหม้น้ำท่วม หรือบุคคล ที่ได้รับความทุกข์เดือดร้อนเช่น ช่วยคนแก่คนเจ็บในคราวที่ป่วย โดยทางทรัพย์หรือปัญญา และเมตตาในทางจิต แม้เราจะได้ผลตอบแทนจากเขาก็ตาม หรือไม่ได้ก็ตามให้ช่วยด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้นคือบุญ สาม การบำรุง ได้แก่การเสียสละทรัพย์กำลังความคิดและความมีจิตเมตตาอารีโดยทางที่ถูกต้องตามศีลธรรมคือ เป็นหูเป็นตาบำรุงกุลบุตรธิดาของตนให้เป็นคนดี บำรุงให้มีวิชามีฐานะดีป้องกัน รักษาความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในสกุล สิ่งใดไม่ดีไม่งามคอยกำจัดสิ่งใดที่ดีที่งามพอจะเกิดขึ้นได้ เพื่อความเจริญจงบำรุงสิ่งนั้นให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไป สี่ ฐานบูชาให้บูชาแก่บุคคลที่ควรบูชาให้บูชาเคารพแก่สถานที่ที่ควรบูชา ข้อนี้เป็นนาบุญของพวกเราทั้งหลายอย่างสำคัญ เพราะเป็นของสูงในทางพระศาสนา ถ้าใครบูชาแล้วด้วยดีย่อมเป็นเครื่องดึงดูดกล่อมเกลานิสัยของผู้นั้นให้สูงขึ้นเป็นลำดับ ความดีของเราท่านทั้งหลายฉันใด เมื่อได้ทำไปแล้วในการบุญการกุศล ย่อมให้ผล ทำบุคคลนั้นให้เป็นคนสูงด้วยคุณธรรมฉันนั้น จะได้เกิดเป็นเครื่องปกคลุมครอบงำพลโลกให้ร่มเย็น บุคคลที่ควรบูชาในที่นี้คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และบุคคลที่ทำคุณไว้แล้วแก่เราในกาลก่อน เราควรปฏิบัติบูชาคุณของท่านเหล่านั้นด้วยอามิสคือข้าวของที่ควรให้ และควรปฏิบัติตนเพื่อบูชาท่านเหล่านั้นโดยความประพฤติรักษาเกียรติของท่านชื่อเสียงของท่าน เชื่อฟังคำสั่งของท่านอันนี้ชื่อว่าธรรมบูชาเป็นนาบุญอันเลิศยิ่งกว่าบุญธรรมดา ฉะนั้น ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันในงานคราวนี้จึงขออวยชัยให้พรด้วยความปลื้มใจ ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองเที่ยงธรรมในหน้าที่จงเป็นผู้สมบูรณ์พูนสุขทุกประการเทอญ ขอสรรพสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีอยู่ในโลกนี้และด้วยอำนาจอานุภาพพระรัตนตรัยจงมาคุ้มครองอภิบาลรักษาท่านทั้งหลายได้รับความปลอดภัยแคล้วคลาดปราศจากทุกข์ชั่วนิรันดร